สวัสดีตอนเช้าๆจ้า ลุกขึ้นมาประมาณตีสี่เกือบตีห้าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆแล้วนะคะ ตีห้าประมาณหกเจ็ดนาทีนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็ลุกขึ้นมาดังไฟค่ะ นะคะ นี่ค่ะ รอให้ถ่านติดแล้วแม่ก็สิเอาข้าวนะคะ หวดข้าวตั้งนะจ๊ะ มื้อนี้แม่คิดว่าอยากกินป่นจ้ะ นะคะ แม่สิพาเฮ็ดป่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า อั่น ผักกาดน้อยแม่ มันใหญ่แล้วจ้ะ แม่ก็เลยสิเก็บมากินกับป่นจ้ะ แล้วก็สิลวกดอกแคคือเก่าจ้ะนะคะ อ่ามาจ้า มื้อนี้แม่สิพามาเฮ็ดนะคะอ่อมเครื่องในค่ะหม้อเราก็ร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่จะเอาเครื่องลงนะคะ เครื่องที่แม่เอาลงก็คือกระชายจ้ากระชายตะไคร้นะคะ จะลงไปคั่วก่อนจ้ะนะคะ คั่วใส่กับเครื่องในที่แม่ลวกไว้นะคะนี่ค่ะเราก็สิเอาลงไปคนกับกระชายกับตะไคร้กับพริกเข้านะคะ เพื่อที่จะให้มันหอมนะคะพอให้ผักก็มีนี่แหละจ้า มีใบคุณหญิงเลิศนะคะ มีดอกมะแค่ผักชีลาว แม่จะใส่นี่เป็นมานำไปนำนะคะเนี่ยค่ะพริกไทยสดนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนิดน้อยนะคะ สูงไปหรือว่าต่ำไปค่ะตั้งกล้องบ่เป็นเนาะเออบ่เห็นหยังดอกค่ะพี่น้องเออเห็นแต่หน้าแม่เลยเอาเออเอาที่นี่ได้แล้วแม่ก็สิเอาน้ำลงเด้อจ้าไว้เลยค่ะรอแค่เดือดแล้วเราก็มาใส่ผักนะคะ ใส่ผักหลังจากที่แม่รอให้อ่อมเครื่องในเฮาสุกนะคะ แม่ก็มาป่นจ้ะนี่จ้ะป่นปลาทูแม่ก็เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมที่จะกินแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าเบิ่งเด้อจ้านะคะน่ากินมากๆเลยนะคะ พร้อมกับข้าวเหนียวล้นๆกล่องเลยค่ะมื้อนี้นี่ค่ะนะคะ เพื่อลูกแซ่บกับแม่แซ่บก็สิได้กินเต็มที่เลยค่ะ นี่ค่ะ พร้อมกับผักลวก แล้วก็ผักกาดน้อยแม่นะคะ แล้วก็ผักกาดหินจ้า มีบักเขือเล็กน้อย แล้วก็บักแตงนะคะ นี่จ้าส่วนอ่อมเฮาก็เรียบร้อยคือกันจ้านี่ ออกมาหน้าตาน่ากินบ่จ้าอ่อมเครื่องในค่ะอ่อมเครื่องในไก่จ้าแซ่บๆแน่นอนจ้านะคะ ระหว่างป่นกับอ่อมเครื่องใน อันใดสิแซ่บกว่ากัน มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับแม่เด้อข้าวนอกบ้าน นี่ค่ะป่นปลาทูจ้า นี่ผักลวกก็คือดอกแคค่ะ มะเขือจ้ะ บักแตงจ้ะ ผักกาดน้อย ผักกาดหิน แล้วก็มีอ่อมเครื่องในไก่เลยจ้ะ นี่ค่ะ มาจ้ะ หิวแล้วจ้ะ นี่ค่ะ กินค่ะแซ่บๆเลยจ้ะ เอาลืมเก็บบักเขือคืนเนาะค่ะเนาะ ตาย อืม บ่ได้กินหรอกค่ะ อืม หมดเวลายามเก็บแล้ว อืม อืม แซ่บ ผักกาดน้อยค่ะ อืม อืม แซ่บ อืม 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 แซ่บคัก อืม เครื่องในค่ะ อืม อืม แซ่บ อร่อยค่ะ หิว อืม อืม แบบ คำสุดท้าย โอเคค่ะ อิ่มแล้วค่ะ อ่อมเครื่องในก็หมดไปเนาะค่ะเนาะ ป่นยังค่ะ ไว้ไปกินตอนหิวอีกเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผักหมดแล้วค่ะ หาเก็บผักใหม่มากินค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามแม่เข้ามารับชมแม่นะคะ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจเลยนะคะเด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่ให้ครบถึงห้าร้อยเด้อค่ะ แม่จะได้มากินก้อยเนื้อดิบให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ